สบายดีสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีม่เผื่อนเอฟซีเบิร์ดสู้สุคนเนาะมพว่าสิเป็นเอฟซีทั้งพังเล่าแล้วก็พังไทายเซาวกกับตองขอกาสบายดีมันนี่กะยูไฮยูนาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมันนี่กะมันนี่ซิมาท่ายขีบเนาะเพราะว่าเซาวกกาซีอะเกี้ยวเกี้ยวเขาเป็นมือสุดท้ายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันนี่เป็นมือซ้ำเขาเซาวกกันย่างสองไ้กับมันนี่กะสีเกี้ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็น เป็นมือสุดท้ายแหละซำซำให้ซำหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะอยู่กะลงมากเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะน้องอ้อยก็กเกี่ยวถา่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้าก,ก,ก็กำลังกินข่าวแล้วก็เลยแบบลงมาน้ำรังเพื่นเน,ะนาะหน้าตากะสีแบบเออประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง,พองเพราะว่าต้นแก้วขาวในวันเลยท่ายังเด้อแบบหนาโซดๆแบบน้สดสดนองเดียวสีหายเบิง่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง พี <test> <ả> ่นเ้อง i ้อ s isIs ล e v i c e า u s t built to be compare first อ i m e repair next. us Hey, I've g เบื problem here. I'm a lose, you too, right? You don't have a p r o b น้าคน u belong to. b a c k า r o u n d is your f o น t so you are a f เพราะว่าก็แบบคุ้มเกี่ยวข้าวนพี่น้องแบบอันนี้ก็เด้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนี่กะกซําเก่ากมือน่ะหเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่น้องจนก็มาเกี่ยวซอยดคนนึงแล้วก็น้องอ้อยก็เาก็บ่ได้เบลง3วัน3วัน4วันได้แม่นซําัน3วันนเพราะว่าก้มเกี่ยวขาวอะไรก็ด้บ่ได้แม่นก็เด้อแบบมื้อนี้หั่น เขาเฮาหันยังซ้องไห้เนาะน้องอ้อยมื้อนี้เฮาก็สิแบบคุมให้มันแลออกแลเนาะพ่อแม่พี่น้องยังไแล้วก็อีกไนึงมันบ่ทันสุกก็สิบ่ได้เกี่ยวนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแมงามอยู่ไนีหางามอยู่าคจนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ทุ่งไห้ทุ่งนานี่เบิ่งนั่นก็แบบแล้วเบิ่งนั่นก็แล้วยังตนี้เดี๋ยวต่อแได้ เออที่แบบอนันธนาหนองอ้อยแบบมีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นเพิ่นเขามาแบบเพิ่นกำลังเขามาติดตามใหม่รายการนอกจากอันนั้นเพิ่นเพิ่นเขามาคอมเมนต์ทุกสุขีบด้วยเพิ่นบอกว่าเมื่อมือว่านี่ฮะข่อยเขาเบิ่งเพิ่นบอกว่าคลิปตัวนั้นเด้ที่เขาแบบเกี่ยวเขาค่ะเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็บอกโอ้ยอยากมาเกี่ยวซอยเด้ข่อยก็เลยบอกเพิ่นว่าเออเพิ่นเพิ่นเป็นเอฟซีอนั้นจะอายพังไทยแต่ว่า พอกับเดิมทามสื่อเพิ่นอนเพิ่นหน่ะสื่อจังไรนะแต่เพิ่นกับแบบเพิ่นขอเพิ่นถามบ่าคอยหันสิโพดเอาเฟซให้เพิ่นใดวอสแต่ว่าคอยกับคอยกับเอาไปแล้วเนาะเออเอาไปหายล้วเนาะพรม่พี่น้องคอยแต่ว่าคอยกับหูว่าเพิ่นสิเขาเบิ่งหรือว่าเห็นหรือบอเนาะดะกะสำหรับคลิปนี้คอยกับด้วยสิแบบมามามาบอกซื่อเฟซคอยเด้อเนาะพรม่พี่น้องดะกะหาเพิ่นเขาเบิ่งในคลิปนี้ฮะเนาะซื่อเฟซคอยหันเป็นตัวเล่าเนาะ กรณกันนาคามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด็กกันเด็กกานไอเอฟซีพูดนะฮะเดี๋ยที่เราบอกว่าเราอยากไลฟ์เฟซคอยเห็นได้สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกสื่อเฟซของอันนั้นตซาวกอเด้อพี่น้อยเออพี่น้องพ่อีน้งเนาะเด็กกันนั้นสหรับสำหรับสำหรับตอนนี้น้องอ้อยกับซาวก็สิดกมือเกี่ยวเข่าก่อนเนาะพี่น พอไหมพี่น้องแล้วก็จังสิถ่ายเป็นตอนเป็นตอนห้เบิ่งเนาะเพราะว่ายานมันบ่แล้วหั่นนะจะคิดว่าสิแล้วอีกบ่น้อ่ะเด็กขยันสำหรัะละกแกหนึ่งปศุสัตวกะโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ะสีใครยังก้องเกี่ยวร่เลยนะเกี่ยวจังได๋แบบนี้เห็นสามฟีกับเบล่ะล้อ ะก็ดีใจเด้พ่อแม่พี่น้องแบบอายเอื้อยน้องเพิ่นมาซอยได้มื้อน่ะเป็นจักคนว่าเป็น10ปลายพ่น้องน้องอ้อยเนาะ15เนาะแต่ว่าเฮาอุ๊ยมือตะเีี่อคนสายอยู่พี่น้องบ่ได้ถ่ายเบิ่งแบบอันใดก็แบบหน้าบ้านเขาเจ้าตอนนั้นแหละแต่ว่าแต่ว่ามันบ่ได้ถ่ายเนาะแบบมันมันานี่ก็เฮาก็บ่ได้ถ่ายตอนคนหลายเนาะพี่น้อง นี่กีฬาสิมาทายแต่นี่แหละสามคนเลยนึ่งสามคนตัดคนหนึ่งพี่น้องเป็นดาบ้าวของสกอเองเกลกตัดให้นานเกลกตัดเปลี่นแล้วเนี่อยากร้องเดียวเดียวเดียวแล้วให้นิ่งคาราบาแล้วกนเดียวคอยสิลองตัดให้อ่านทุกคนเบิรงเพราว่ามันสิเป็นแนวไรแต่ว่าตอนนี้ครับคอยอันนั้นสิไปเกี่ยวขาวซอยน้องก่อนอย่าน้องหายเด้อ โอเคทุกคนเนะะขขาะไปประกอบสิไปเกี่ยวเขาก่อนเดี๋ยวมานั้วจ้อีกจักเฮืองเติบมีแหละจังโอกันไว้เนาะพอไม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวอาจีพเห็ยนคอยตัดเขาให้เบิ่งเด้อมันนี้เด้อนี่ก็เท่าเกี่ยวได้มาหอดทีเลยเนาะได้เครื่องหนึ่งเลยจุงเบี้ยแม่กันอรุ้เท,า,เทา,เากันรบมาเกี่ยวเขาซอ,อยตอนนี่ก็มา,าครัวมาทางเป็นทีละรายนหม กิน้ิงพี่ตาเป็นทีเดียบ้อยแล้วเขาก็สีร่มมือเกี่ยวเขาเขาเกี่ยวมาบเครงเติบแต่ที่น้องแต่ฝุ่นก็มาหอนดีแต่จนร้กายเครงแล้วน้องนี่น,นอ้องมาเริมาวันเกี่ยวเขาเป็นมือช <c oughs> ุดทยกชอให้ <c oughs> น,นี่เป็นหสุดไทยเด็วนกะัยัางอีเครื่องเติบเนาะเขาเป็นสีเดีเกี่ยวปั <c oughs> ช่วงการเดีว ha, ่วคงจักรว่าสีเดีเกี่ยวก้อนน่น <c oughs> ้องพนนี่น้องกระตองนต้มนองบา ก็นี่ค่เกียว่ี่ยวมาเกียวเขาอยอยแล้วก็อ้มจูนี่ยก็จะเปจูที่เกียวแล้วอืจะหายสำหรับหายในกายสีแดแล้วเนาะคัวแม่พี่น้องเป็นอยังอี่ก็มาน้องนาะนาะก็คิดีต ตัวััไปชไดแล้วนะนุน้องขึ้นมาไหวนะเตน้างแดหอนแร่ังก็ได้ยแข่งว่าหางแดงน้าเล็กกินขา่ะเนี่ยแต่ว่เขาก็แกวเขก็กินแด น้องคงี่คืน้องากะเกียวสิแลแรแเห็นก็เป็นจอยแล้วตัดกับสีแลเลยครัยังไงไปว่ายไปวสีแแนี้โอ้ยกวเขาว่าันี่น้องคนงี้สดาว่็บ่่ยีบสีแล่งคเาลูจะไปเห็ุยังเียร์แจคนเดยว เป็นเก็บหอ,อย,อยหแ้วบางอยากก่างก็หให้เราเคยกินทางนี้แบบเช่นเก็บหอยเอาไว้ไว้ไว้อือๆก็เอือก็ทำสิเกียรติูุกนคุณเก่งอันดีดจะ้มาตเขาอันนี้ ออไปหาเขาก็บหาแล้วทีไหนเขากเอาจตาดอเาต้เพราว่าเาตารอยากนแม่แล้วอยากมันงามกแลยาหัวอยากเราเสียหนนะวเธก็ตัดงามก็แเดียแต่าบเอาเนตาร์ดมเบาะอก่อยากจะม่ต้งเปตาใครว่าเพราะแต่เขาไปเกี่ยวเรเนาะเขางมตาดเขา้กเนาะเาก็อยากอจ่ อ่าน้องกาญจน์เนาะสวยงามกว่าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอยู่รักสายเนาะบ่แม่พี่น้องโอ้ยเอาติ๊บให้เอา <laughs> wow!

เาเขาเป็นมือสุดท้ายแต่ก็มาลองซัดจักกับาอยู่้น้องรีน้อคุณอาชิจันให้เบิ้งไห้เนาะามาทางออกเดตี้ขุดงขอยเฟิ่นขได้ลงมาพีนองกัน้าผู้ใดมาคลินี่ก็อยาลืมนเลยน้อพรมีน้องพราคนก็ตตองตองฟาต้องพรมีน้องแ้วก็เอฟซเพราว่าสิเป็นผูเขามาใหม่รือผูเก่ากับฟาก็ได้ก็ใช้ก็ติดตามไปเทาแน่น้องพมีน้องสำหรับคลินี้ก็สิขอเจ้าเพียงขนนดเดียแม่เดกยนักนะ 嗯。<laughs>